ไม่ เข้าซอยซอยนู้นนะ ทำบุญได้ การสุขภาพจะได้ดีๆแข็งแรงแข็งแรงครับผม
อันนี้ไม่ได้สร้างภาพเด้อแต่ว่า
เดี๋ยวลงปีพัดปี
ใช่ใช่ใช่เอาเอาคิดดี มาทุกวันเนี่ยป้าเนี่ย ได้ทำบุญเป็น
ตอนนี้เราจะมุ่งหน้าสู่
เพื่อให้นักปั่นเนี่ยนะครับ
ทำหลังก็ได้
บรรยากาศ
เขาไป
นะครับแต่ว่า
ทุกคนพร้อมพร้อมพร้อม
จาก หน้าด่านพรมแดนอำเภอแม่สายนะครับแล้วก็
ไปที่หน้าด่านนะครับน้ำอ่ะ
ครอบครัวพบแต่ความสุขความเจริญเถิด
เขาหูไม่ได้ยินเขาหูไม่ได้ยิน
ได้กลับก็จับไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวครับอยู่ที่หนึ่งสี่เจ็ดวัดหิรัญญาวาสบ้านเมือง ที่แปดตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สาย
ร่วมถ่ายรูปร่วมกันนะครับและในโอกาสนี้ครับขอได้รับเกียรติครับ เชิญเลยครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ให้พี่ที่ใส่เสื้อธงนั่นน่ะ ถ่าย
<laughs>
ชูนิ้วโป้งชูนิ้วโป้ง
ที่วัดพระสารอำเภอแม่สายจังหวัด
ครับช่วยพูดถึงกิจกรรมในครั้งนี้หน่อยครับ
ครับครับ กิจกรรมปั่นครับปั่นปีที่สามเอ่อ เอ่อ ระดมทุนพัฒนาศูนย์การ เรียนอย่างยั่งยืนตามศาสตร์พระราชาครับ
คิดยังไงถึงออกมาปั่นการกุศลอย่างนี้ฮะ
อ๋อผมผมทำกับเกี่ยวกับเรื่องคนพิการช่วยคนพิการอยู่ ก็เลยมาเจอตรงนี้ก็เลยเริ่มเริ่มต้นตรงนี้มาช่วยตรงนี้ครับ
ครับส่วนตัวนี่เป็นยังไงบ้างฮะส่วนตัวครับ
ส่วนตัวก็คนพิการครับ
อ๋อเป็นเป็นอะไรฮะส่วนตัวครับ
เป็น เส้น เลือดในสมองตีบ ฮะ
ครับ
เปรียบมาพึกษ์ครึ่งซีก
ครับระยะทางไอ้ปั่นมานี่กี่กิโลครับ
เออประมาณกี่กิโลเก้าร้อยแปดสิบกิโล
เก้าร้อย
ไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะเราอยู่ในกฎระเบียบของเราอยู่ รักษากฎจราจร
ครับมีผู้คนให้ความสนใจไหมครับ
อ๋อเยอะครับเยอะตลอดทางครับ
อืม
ผู้มีจิตศรัทธาก็เรียก ทำบุญกันตลอดทางเลยครับ
ครับปั่น
อ๋อผมปั่นมาหลายปีแล้วแต่แม่สายนี่ผมมาสามครั้งนี้ครับ
อืม
ที่ครับผมช่วยคนพิการตลอด
อืม
สตาร์ทที่วัดหลักสี่กรุงเทพหกสิบแปดคันครับ
หกสิบแปดคันนะ
อ่าค่ะ
ระหว่างทางมีนักปั่นที่อื่นมาร่วมปั่นไหมฮะ
ก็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 มี ทั่วทุกภาคครับที่มาเนี่ย
อืมครับ
เขามีธุระมั่งมีหมอนัดมั่งอะไรมั่งก็ แยกย้ายกันไป
ครับ
ก็ทำกิจกรรมอันนี้ไปเรื่อยๆครับไปตลอดครับ
อืม
ทำช่วยเหลือคนพิการมา
ทีมงานนะฮะต้องขอบคุณ
ครับ
ไปเยี่ยมถึงบ้านเนี่ยไปให้กำลังใจถึงบ้าน
อืม
เอาเงินส่วนนี้เนี่ยไปมอบให้เขา
ครับ
ขอชื่ออะไรนะครับ
สอบถามนะครับคิดยังไงถึงมาร่วมปั่นกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากและเป็นกิจกรรมซึ่งได้ดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นปีที่สามแล้ว ซึ่งกิจกรรมนี้วัตถุประสงค์ก็คือต้องการที่จะช่วยเหลือ คนพิการนะครับ ซึ่ง อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ ก็ได้ ร่วมกันจัดขึ้นมา ทางพวกผมซึ่งอยู่ยังจังหวัดยะลานะครับ ก็เห็นว่ากิจกรรมนี้ มีประโยชน์ที่สุดและมี คุณูปการมากๆและที่สำคัญที่สุดก็คือสามารถที่จะ ทำให้ คนพิการ ซึ่งเป็นบุคคลซึ่งไร้ที่พึ่งได้มีโอกาสได้มีที่ ฝึกอาชีพ ฝึกอาชีพตามความถนัดของแต่ละคน เพราะฉะนั้น จึงได้ร่วมมาปั่นในครั้งนี้ครับ
จากยะลามากี่ท่านครับ
จากยะลามาสามท่านครับ
ที่เรามาเนี่ยเราต้องใช้งบประมาณของตัวเองหรือว่ายังไงฮะ
ที่มานี้ทั้งหมดนี้คือใช้งบประมาณของตัวเองทั้งหมดครับ
มาด้วยใจใช่ไหมครับ
ครับมาด้วยใจครับมาด้วยใจ เห็นว่าการมาทำบุญทำกุศลสร้างบุญสร้างกุศลนี้เป็นสิ่งที่ เลอค่าเป็นสิ่งที่ควรจะทำเป็นสิ่งที่ชาวพุทธทุกคนควรจะทำและเป็นสิ่งที่เพื่อนมนุษย์ทุกคนควรกระทำให้กับผู้ที่ด้อยโอกาสกว่าเราควรจะแบ่งปันสิ่งซึ่งเรามีอยู่ นะครับไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นแรง เป็นความคิด ให้กับคนซึ่ง ด้อยโอกาส สำหรับคนพิการนะครับ จำเป็นมากๆที่สุดเลยนะครับ
โอเคครับคิดยังไงถึงมาร่วมปั่นในกิจกรรมครั้งนี้ฮะ
เอ่อ ครับก็อยากเอ่อทำดีเพื่อสังคมครับ
ครับ
ทำดีเพื่อสังคมแล้วก็ได้ทำบุญด้วยครับกับคนพิการครับผม
ก็
อืมปั่นมานานหรือยังฮะ
ไม่มีไม่มีครับ
เอ
กำลังใจ่ดีมี
อ มาปั่นออกครั้งนี้ครั้งครั้งแรกครับมาเพิ่งมาครั้งแรกครับ
ประชาชนที่สัญจรไปมาผู้ศรัทธาก็เรียก
อ๋อมาครั้งแรกนะฮะ
ครับผม
ระหว่างทางเป็นยังไงบ้างฮะ
ทำบุญตลอดทางครับ
ระหว่างกลางก็
ระหว่างทาง
ครับก็ดู
เอ่อก็มีความสุขดีครับปั่นแบบราบรื่นครับ
ผม เรียกทำบุญตลอดทาง เรียกทำ
ครับผม
แถวใหม่ตั้งแถวใหม่
โอเคไอ้อูเลย
ใหม่
สวัสดีครับ ผมถาวรสุวรรณวงศ์ครับ ทุนทรัพย์ที่เราได้รับจาก คณะปั่นนะครับกรุงเทพแม่สายในครั้งนี้นะครับเราเองก็จะนำไปพัฒนาศูนย์เรียนรู้ของเรานะครับให้เกิดความยั่งยืนนะครับเพราะว่าหลักๆก็คือการส่งเสริมอาชีพทางการเกษตรนะครับแล้วก็ ศึกษาดูงานนะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาทั่วไปและประชาชนนะครับที่มีความสนใจในด้านนี้ครับผมผมเองก็ขอฝากทุกท่านนะครับในอำเภอแม่สายและอำเภอใกล้เคียงครับ เข้ามาเยี่ยมชมศูนย์ของเราได้ครับณ วัดหิรัญญาวาสครับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับผม ขอบคุณครับ